ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราพบกันในวันที่เท่าไหร่ลูกวันนี้13 เดือน มกราคมพุทธศักราช 2555 นะคะเด็กๆมีความสุขหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆได้รับความรู้ไหมคะ ได้รับความรู้มากมายไปถึง2 ชั่วโมงเต็มๆชั่วโมงแรกเป็นไงคะของเล่นของใช้ สนุกไหม สนุกเด็กๆหลายคนนะคะนำของเล่นนำของใช้ มาแสดงให้กับเพื่อนๆปลายทางดูเพื่อนๆปลายทางเขาก็ตื่นเต้นมากเลย มีทั้งรถยนต์มีทั้งตุ๊กตาใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีของเล่นประเภทอื่นๆอีกมากมาย ของเล่นก็มีของใช้ก็มีเราสามารถแบ่งแยกประเภทได้แล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่าของเล่นของใช้แต่ละอย่างนั้น ประดิษฐ์จากอะไรบ้าง จากโลหะได้ไหมคะ ได้พลาสติกล่ะ ผ้า ได้ไม้ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะรู้สึกว่าเด็กๆได้รับความรู้ในชั่วโมงที่1ในชั่วโมงที่2เป็นไงคะมาตราตัวสะกด สามารถเขียนผังความคิดได้ไหมคะ ได้นะคะมาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ย แม่กอกานะคะมาตราตัวสะกดแม่กอกาแล้วเด็กๆก็ทำงานให้กับคุณครูฉันทนาใช่ไหมคะในเรื่องของมาตราแม่กอกานะคะนั่นก็คืออวัยวะที่อยู่ตรงไหนของร่างกายล่ะลูก อยู่ภายนอกของร่างกายที่เด็กๆมองเห็นมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง ตาและมีอะไรอีกลูก ขามี หัวเข่า หัวไหล่มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ มีมือแล้วยังมีอะไรอีกคะ เอาละค่ะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายนอกของร่างกายนะคะเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของเรานั่นเองนะคะ2 ชั่วโมงผ่านไปเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เป็นการทดสอบในเรื่องของคณิตศาสตร์นั่นก็คือเวลาพาเพลินซึ่งเด็กๆได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะหลายคนยังจำกันได้หรือเปล่าลูกจำได้ไหม จำได้วันนี้คุณครูมีแบบทดสอบให้เด็กๆได้ฝึกทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะเรามาเคลื่อนไหวในเพลงสนุกกันดีไหม ดีนะคะก่อนทดสอบค่ะ เพลงที่เด็กๆขอมานะคะ เป็นเพลงสนุกสนานฟังแล้วเด็กๆมีความสุข
ฝนตก ยามฝนหลั่งมาน้ำท่าเต็มทุ่งเห็นไหมคุณลุงจูงควายไปนาสองแรงแข็งขันช่วยกันไม่ช้าทำไร่ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรา
อ้าวคุณครูปลายทางนะคะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกับ ลูกศิษย์ ที่เรียนรู้กันอยู่ต้นทางค่ะ วังไกลกังวลนะคะและปลายทางอีกหลายๆโรงเรียนนะคะ
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี่แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง กรุงคริง
กรุง กริง
กรุง
กรุ ง
นั่นลุงเขาจูงไปเอง
อ้าวต่อไปค่ะ
ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง
เก่งหรือเปล่าคะ
เก่ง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 
เก่งทั้งต้นทางและปลายทางเลย
เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
เยี่ยมมากเลยนะคะ อ้าวเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันนะคะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง กรุงคริงกรุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
อ้าวเจ้าเองรู้ตัวหรือเปล่านะคะว่าเก่งแค่ไหน เก่งมากค่ะโอ้โหปรบมือให้กับตัวเองด้วยสนุกไหมคะ สนุกเด็กๆได้เคลื่อนไหวอิสระกันแล้วมีความสุขหรือเปล่าคะ มีความสุขคุณครูปลายทางให้คะแนนลูกศิษย์กี่คะแนนล่ะคะ กี่คะแนนคะ 5,000 คะแนนค่ะ100 คะแนน เอาไหมลูก เด็กๆบอกว่าไม่เอานะคะคุณครูคะเพราะฉะนั้นขอเสียงคุณครูปลายทางอีกครั้งหนึ่งค่ะให้คะแนนลูกศิษย์กี่คะแนนคะ 10,000 คะแนนค่ะ เราเก็บคะแนนไว้ที่ไหนดีลูกในกล่องดวงใจของเรานะคะเก็บไว้ให้ดีๆอย่าให้คะแนนของเราที่ได้รับนั้นลดลงลดลงจนเหลือเท่าไหร่คะ0 คะแนนนะคะเมื่อพร้อมแล้วสองตาดูเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเด็กๆไปดูในสไลด์เลยนะคะวันนี้คุณครูนำเสนอในเรื่องราวของเด็กดี เด็กดีของคุณครูต้องมีหน้าที่กี่อย่างละลูก กี่อย่างเอ่ย10 อย่างด้วยกันนะคะแล้วคำขวัญวันเด็กในปีนี้ มีว่า ไหนใครนึกได้ ไหนลองพูดพร้อมๆกันสิคะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยคำขวัญวันเด็กนะคะในปีนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เน้นให้เด็กไทยให้ความสำคัญในเรื่องของความสามัคคีเพราะว่าอะไรลูกทำไมถึงเน้น ถึงความสามัคคีทราบไหม ทราบไหมคะ เอาหลายคนทราบแล้วบอกว่าเพราะความสามัคคีทำให้ทุกอย่างสามารถ ทำงานสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความรู้คู่ปัญญา หมายความว่านอกจากเด็กและเยาวชน จะต้องพยายามศึกษาหาความรู้แล้วเด็กๆจะต้องนำความรู้นั้นมาทำให้เกิดปัญญาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องตามครรลองครองธรรมส่วนคงรักษาความเป็นไทยละลูกมีความหมายไหม มีเห็นไหมคะความหมายก็คือเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรใส่ใจเพราะประเทศไทยมีประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามเป็นเอกลักษณ์มีภูมิปัญญาไทยซึ่งควรค่าแก่การรักษาไว้ สุดท้ายก็คือเด็กๆต้อง ทันสมัยนั่นก็คือใส่ใจในอะไรเอ่ย เทคโนโลยีหมายความว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีบทบาทต่อชีวิตของคนเรามีบทบาทต่อมนุษย์ทุกคนเลย เด็กๆจะต้องใส่ใจต้องเรียนรู้เพื่อเปิดโลกทัศน์ และเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญ แต่มีคำว่าแต่ด้วยนะแต่การใช้เทคโนโลยีก็ต้องรู้จักใช้อย่างเท่าทันด้วย เข้าใจถึงประโยชน์เข้าใจถึงโทษและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์เห็นไหมคะคำขวัญวันเด็ก ปีนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2555 พรุ่งนี้ก็จะถึงแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่พาหนูไป เปิดหูเปิดตา ไปดูโลกภายนอกว่าเอ๊ะโลกภายนอกนั้นเขาได้จัดกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะจัด งานให้กับเด็กไทยเพื่อให้เด็กไทยนั้นทำไมคะเป็นผู้รู้นะคะเป็นผู้รู้ คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีและที่สำคัญอย่าลืมทุกคนต้องสามัคคีกันนะคะวันนี้มีเพลงนำเสนอมีเพลงนำเสนอนะคะเพลงอะไรคะ น่าจะเป็นเพลงอะไรคะเนี่ย เพลงอะไรไปดูกันเลยค่ะ เพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไรคะ เพลงหน้าที่ของเด็กมีทั้งหมดกี่ข้อละลูก 10 ข้อไหนใครร้องได้ นักเรียนปลายทางร้องได้ไหมคะ เอามือลงวันนี้คุณครูมีภาพนะคะมีภาพหนูน้อยน่ารัก หนูน้อยน่ารักนี้เป็นเด็กดี เขาก็มีหน้าที่ของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กตัวเล็กๆแต่หน้าที่ของหนูน้อยนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะมีถึง10 อย่างด้วยกัน สนใจไหมคะ อ้าวสนใจปรบมือให้กับหนูน้อยน่ารักค่ะ เป็นใครเอ่ยเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะหนูน้อยน่ารักค่ะเด็กเอ๋ยเด็กดี อ้าวใครร้องได้ร้องตามค่ะ ต่อไป
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาคุณคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทยเจริญ เด็กไทยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เอาละค่ะปรบมือให้เด็กดีของคุณครูนะคะ คนแรกเป็นไงคะ หน้าตาน่ารักไหมลูกหน้าตาน่ารักที่สุดเลยนะคะเขามีชื่อว่า น้องการหรือว่าเด็กหญิงการชนกนามสกุลมะลิโชติน่ารักไหมคะ น้องการเป็นเด็กดีน้องการมีหน้าที่กี่อย่างลูก ถึง10อย่างด้วยกันปรบมือให้กับน้องการค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เพลาเลยทีเดียว อันนั้นเป็นใครทราบไหม ทราบไหมคะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เป็นใครเป็นใคร เอาให้ตอบให้ตอบทีละคนอีกคนหนึ่งค่ะ มีเด็กดีสองคนนะคะคนแรกผ่านไปแล้วคนที่สองค่ะ เป็นใครคะ น้องคิดว่าเป็นใครล่ะลูก เป็นใครเป็นใคร อ้าวให้ทายนึกไม่ออกส่งไม้ต่อเลย เป็นใครเอ่ยเป็นใครเอ่ยคนนี้เป็นใครล่ะคะ คนนี้เป็นใคร เอาเดี๋ยวกล้องจับสักนิดหนึ่งนะคะคนนี้น่าจะเป็นใครล่ะลูก คนแรกทุกคนทราบแล้ว คนนี้เป็นใครคะ เป็นใครคะ ในความรู้สึกของหนูคนนี้เป็นใครล่ะลูก
ลูกของครูป๋อง
ลูกของคุณครูเองนะคะต่อไป ในความรู้สึกของเด็กๆที่มองแล้วนะคะ รีบตอบค่ะลูกรีบตอบ ไม่ต้องคิดนานในความรู้สึกของเด็กๆนะคะ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์
เป็นใครคะ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เก่งมากเห็นไหมคะเด็กๆหลากหลายความคิด
ลูกของครูป๋อง
เป็นลูกของคุณครูนะคะต่อไปค่ะ
ลูกของครูป๋อง
ต่อไปค่ะ
ลูก
เป็นลูก ต่อไป
ลูกศิษย์
ต่อไป
ลูก
ต่อไป
หลานของครูป๋องค่ะ
ต่อไปค่ะ
หลานของครูป๋อง
ต่อไปค่ะ มีทั้งลูกและหลานมีทั้งลูกศิษย์นะคะ
ลูกศิษย์ หลานของครูป๋องค่ะ
ต่อไปค่ะ
หลานของครูป๋อง
อ๋อต่อไปค่ะ
ครูป๋อง
ต่อไปค่ะ
หลานของครูป๋อง หลานของครูป๋อง
ทำไมล่ะคะคุณครูไม่มีสิทธิ์ที่จะมีลูกเลยหรือลูก <laughs> บางคนก็บอกว่าลูกของคุณครูบางคนก็บอกว่าหลานบางคนก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์นะคะสำหรับเด็กน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มนะคะคนนี้แหละเป็นลูกสาวของคุณครูนะคะเป็นลูกบุญธรรมนะคะ เป็นลูกของคุณครูวัฒนามาริโชติแต่ได้มอบให้คุณครูรัชนีพรนะคะ เป็นแม่บุญธรรมใช่ไหมเป็นลูกบุญธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คิดเองนะคะคิดเองเออเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนแรกและคนที่สองนั้นจริงๆแล้วเป็นลูกของคุณครูวัฒนามาริโชติทั้งสองคนนะคะน่ารักไหมคะน่ารักเด็กทั้งสองนี้เป็นเด็กดี มีหน้าที่กี่อย่างคะ10 อย่างด้วยกันค่ะเอาปรบมือให้กับหนูน้อยคนเก่งนะคะ น้องกิ่งแล้วก็น้องการมาริโชติด้วยเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วสองตาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สองตาดู สองหูฟัง สมองคิด มีสติ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับบ้านทบทวน เรียนรู้อย่างฉลาด เฮ้เฮ้เฮ้
ไปดูในสไลด์นะคะเด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ
ทดสอบเว